ผมเกลียด map Steal a Brainrot ไม่เป็นความจริงครับอ้าววันนี้มาเคลียร์กันนะ ผมไม่ได้เกลียด map Steal a Brainrot และผมก็ไม่ได้เกลียดผู้เล่นทั้งหมดของ map Steal a Brainrot ผมแค่หมั่นเขี้ยวคนกลุ่มหนึ่งของ map Steal a Brainrot หรือที่เรารู้จักกันดี องครักษ์พิทักษ์ brainrot อะครับ จะเป็นกลุ่มผู้เล่น map Steal a Brainrot ที่มีพฤติกรรม เวลามีใครมาวิจารณ์ map ไปในทางลบ จะยอมรับคำวิจารณ์นั้นไม่ได้ แล้วก็ไปโจมตีเขา ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะ แค่กลุ่มกลุ่มนี้อะครับ เพราะแบบนี้ไงครับ ผมถึงชอบหยอกพวกเขาว่า map จะโดนลบ map จะโดนลบ map จะโดนลบ ของขึ้นง่ายดีครับ พูดอะไรนิดหนึ่งแต่ต้องนิดหนึ่งคือเป็นเรื่องทันทีนะครับทุกคน รถทัวร์องครักษ์มาทันทีอ่าส่วนคนที่เล่น map Steal a Brainrot แบบปกตินะครับ อันเนี้ยคุณดีแล้วนะครับ คุณไม่ใช่องครักษ์พิทักษ์ brainrot คุณเป็นผู้เล่นที่ดีเล่นแบบมีสติ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ แต่ที่ช่องต่างๆ ออกมาบอกว่า map มีโอกาสจะโดนลบ อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน เขาไม่ได้พูดมั่วๆกัน ต่างชาติเขาก็พูด มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาทางศาสนาทุกคน จะมีปัญหาอยู่ สอง ตัวนะครับ ไอตัวฉลามแล้วก็จระเข้อ่ะคุณดูนะ ยกตัวอย่าง map นี้นะครับ เขายังไม่เอา สอง ตัวนั้นเข้ามาใน map เลยนะครับ ไอตัวทาราเร่กับบอมบาริโร่อะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในภายหลัง เนี่ย บาง map เขายังไม่เอา สอง ตัวที่มีปัญหาเข้ามาใน map เลย แต่ Steal a Brainrot ไม่เอาออกไง มันก็เลยมีโอกาสจะโดนลบได้ครับ ถ้า Roblox เอาเรื่องจริง ๆ อ่ะเวลาผมพูดถึงองครักษ์พิทักษ์ brainrot คนที่เล่น map Steal a Brainrot แบบปกตินะครับ ไม่ต้องฟังนะครับ คุณไม่ใช่องครักษ์พิทักษ์ brainrot เข้าใจตรงกันนะ ส่วนองครักษ์พิทักษ์ brainrot ครับ มาฟังทางนี้ครับ <coughs> map Steal a Brainrot มีโอกาสโดนลบสูงเนื่องจากว่ามีเนื้อหาเหยียดศาสนา ไอ้ยะ ใช่ใช่โจโจไอ้ยะ ใช่ใช่ ไก่ตันไก่ตันต้องไก่ตันของ ซี อี โอ
เมียงประ
ซี อี โอ ไก่ตันมีไก่ตันสุดคุ้มทั้งนั้น ต้องจัดแล้วไหม คุ้มแบบนี้ก็ต้องจัดแล้ว หากสนใจก็กดลิงก์หน้าโปร